สวัสดีครับ พบกับช่างมินนะครับผม วันนี้มาถ่าย U-Box คลิก ตัวเก่านะครับ ตัวแรกเลยคลิกคาบูนะครับ ชุดนี้ สามพัน พร้อมส่งนะครับ นี่ ในชุดก็จะมีกลาง สี่ นิ้ว หนึ่ง คู่ แหลม หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง คู่ ซับ หก นิ้วไว้คู่ หนึ่ง ดอกนะครับผม แอม สองจุดสอง รุ่นใหม่ นะครับ แล้วก็ U-Box อะคริลิก แปด มิล ไฟ สอง เส้น เอาไปถึงก็ต่อไฟพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม อันนี้มา test เสียงให้ฟัง อันนี้สายผมต่อจากเครื่องเล่นตัวนี้นะครับ สายตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ จะใช้ ยาวขึ้นหรือให้ดีขึ้นก็ได้นะครับผม อันนี้ผมต่อจากตัวนู้นมานะครับ สามารถต่อจากโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้ ดึงให้ดู ต่อเข้าที่ ท้ายโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
ไม่มี
น้องขยับเข้ามาใส่เอวด้านซ้ายอีกสักนิดเดี๋ยวพี่จะค่อยๆค่อยๆเข้าไปประชิด เอวด้านขวาชวนน้องชนแก้วอลิส ขอพี่จำไม่คน
ไม่มี ใครสนใจติดต่อได้นะครับผมใน Facebook Inbox มาได้เลยนะครับผม มีเกือบทุกรุ่นนะครับ Honda Yamaha นะครับผม หลักๆ ขอบคุณครับ